ทำอะไรก็ได้ สู้ทำใจ มันมีแนวเล่นบ่
โอ้ยอาจารย์ผมลูกปนาไอ้ผมก็เฮ็ดจังซี่แหละครับอาจารย์สมปอง
โอ้
จนสีไปเลียนแบบอยู่เนี่ย ลงของเน่นเนี่ย
สมัยน้อยๆเล่นป้าหินดูบ่
ขนาดใด
นี่บรรยากาศ
นะ ลงปนาใหญ่เนี่ยสีก็ไปเฮ็ดเนี่ยอยู่สวนป่าเนี่ยไปเลียนแบบเนี่ย
งานไหนก็ไม่พลาดถ้ามีปู่จ่า
หน่อย
ลงหน่อยเนี่ยของเน่นเนี่ยพวกผมก็เฮ็ดจังซี่ว่าจับ
เสร็จทุกงาน
จะพันว่า
ปั๊มปั๊มโยนใส่โยนใส่เลย
ตอนแรกผมเบิ่งส่งมันจะพันเสี่ยมเจงเสี่ยมเลยของมันเบิดขอต่อเขาเลย
นี่ครับบรรยากาศถือว่า ออกมาเป็นหน้า
ปวดหัวแล้วไปยิงมาจากวิ่งยิงมาค่า
ใช้เวลาสี่ชั่วโมง
ผม ก็ไปเอาดัดเอา
ปูนหมดไปแล้วสามสอบ
มีเครื่องดัด สีเฮ็ดแต่บ่มีเครื่องดัดเนาะบ่ไปยืมเขา
เกือบเกือบใกล้ความจริง วันที่สามสิบก็น่าจะได้ลงสีเรียบร้อย
อื่นนี่แหละต้องมาไปด้านกู
อืม
สีประมาณป๋อง
อืมขอขออนุโมทนา
อื่นก็แห้งละ
นะ
เก้าร้อยนะอาจารย์
ร่วมงบประมาณหนึ่งหมื่นบาท
สีเก้าร้อยกว่าเก้าเก้าร้อย
แพงที่สีแพงที่สีดีที่สีแล้วก็อยู่ที่สี อืม
ภาษีทำ สีทนได้
เพราะสีทำ อืมอืม
ไม่ใช่สีสุวรรณ
อืม นี่คือสีทำ
สีทนได้
แต่สี
แพงที่สีดีที่สีแล้วก็อยู่ที่สีเพราะสีทำอืม
นี่คือสีนักบุญห่มดอย
อืมอืมอืม ดูแต่ด้านหลัง เก้าเก้าเก้าแถวบ่
ไปวางสีนี่เขาไม่ได้บาดบ่อยู่บ้าน
ฮะเก้ายอด
บูเว้ย
อันนี้คืออะไรเนาะนี่คืออย่างผม
สว่างสีไว้น้ำไผสว่างสี
ไอ้ปูดปูดฮะ
ผมขุดวะ
นี่ว่านี่ว่า
อ๋อลูกปืนลูกปืน
ลูกปืนอ๋อลูกปืน
ลูกปืนมหาอุด
มหาอุด
แต่ว่าถ้าโยมมาไม่อุด